นั่นแหละนั่นแหละ
ไล่ขอบขอบๆแล้วพ่อ
แฟร์
ครับดูฝั่งนี้เลย
ก๊อฟลองเรียกกาแฟลงไป
แต่
นู่นลูกนู่นนู่นลงไปนู่นนู่นเอา
หนาวเนี่ยเอาแค่บอกหนาวเนี่ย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 
ไปไล่อะไรทีหลังมาไล่ก่อนดี
อ่ะไปไหนกาแฟมานี่เลย
ขึ้นมาไหนก๊อฟเอ้ย
ไปไล่พี่เขา
แฟมานี่ แฟ
อ้วนไปหาแล้วอ้วน
หนูไปหาแฟกัน โอ้ยกูตก
ตีไปแล้วนน
หนูไปหาแฟก่อนดิ
เดี๋ยวแฟมาแฟกำลังมา
กาแฟแบกเข้าสิคะ
มาเร็ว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 
พี่แฟน
มาขึ้นมา
ครับ
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
พี่แฟครับ
แฟ อุ้ย
เราช่วยพ่อหาปลาลูก
สภาพตัว มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ไม่ขึ้น ไปดูปลาเลย
ตุกหมึกไปไหนเนี่ย มานี่เร็ว แฟ กาแฟ มานี่
กุ้งด้วยหัวกุ้งเยอะ
นึกก็จะตัวใหญ่อยู่
โอ้ยตัวใหญ่กว่า
จะไปไหนเนี่ย